เพจดังฟาดเดือด เอฟ ซี ต่ำตมค่ะ ไม่วายแม้กระทั่งคนตายค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นดราม่าไปทางแพรวพราวแสงทองอีกเช่นเคย ที่ทางสาวเนยเห็นแล้วก็คือรับไม่ได้จริงๆ กับพฤติกรรมแบบนี้ของ เอฟ ซี บางกลุ่ม เชื่อค่ะว่ารัก เชื่อค่ะว่าไม่ชอบ แต่ควรเว้นไว้ด้วยว่า ตอนนี้มันคือชีวิตคนให้เกียรติคนตายด้วยนะคะ คือต้องมาพูดเลยจริงๆสำหรับประเด็นนี้ ก่อนหน้านี้หลังจากที่ทางอาจารย์สมุนไพรนะคะ ที่หลายๆคนทราบกันดีว่าได้สิ้นไปแล้ว คือเป็นอาจารย์ที่แพรวพราวแสงทองรักเสมือนพ่อแท้ๆ รักไว้เหนือหัว แล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปในช่วงบ่ายๆของวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา แล้วหลังจากนั้นแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอกำลังใจ ผ่านกลุ่มปิดเอ่ยผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองเอ่ย มันเกิดดราม่าขึ้นมาตรงนี้แหละค่ะว่าหากินกับคนตาย ซึ่งมันไม่ใช่เลยนะคะ ทุกคนแล้วมันก็มีดราม่าที่แรงกว่านั้น เพจดังได้ออกมาซัดแรงว่าคนเหล่านี้ต่ำตมจิตใจคือแบบทำด้วยอะไรค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนคือย้อนก่อน ฝากไปถึงเพจอ่า อีกกี้นะคะ อีกกี้นี่แหละ แล้วก็เพจอ่าอีกเพจหนึ่งนะคะ ที่โอ้โห เรียกได้ว่าโจมตีแพรวพราวเลย แต่เขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์พอค่ะ เขาได้ออกมาไว้อาลัยกับทางอาจารย์สมุนไพร แล้วเขาก็ย้ำอีกว่า ไม่ให้ดราม่าในโพสต์นี้ ขอให้ให้เกียรติคนตายด้วย เขาโพสต์ได้ดีมากๆ คือสาวเนยชื่นชมมากๆในคำพูดนะคะ เพราะว่ามันมีคนบางกลุ่มจริงๆที่มีจิตใจที่ต่ำมากๆ แซะแม้กระทั่งคนตาย แซะแม้กระทั่งวันที่เขาสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ มันไม่ถูกต้องเลยจริงๆนะคะ แล้วก็มีการเข้าไปพูดกัน สนุกปากในกลุ่มปิด อ่า เพจดังพูดแบบนี้จนมันทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งในช่วงกลางดึกวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านเพจเพจนี้นะคะ คือเพจไปด้วยกัน เป็นเพจที่มีเหตุผลในการอธิบายเนื้อหาต่างๆมากๆ แต่ครั้งนี้เชื่อว่าความในใจจากเพจไปด้วยกันเพจนี้ในครั้งนี้ถือว่าก็อาจจะไม่พอใจบุคคลกลุ่มนี้ระดับหนึ่ง สาวเนยก็ไม่พอใจ เพราะว่าไม่ได้ว่าเข้าข้างใครนะ แต่คุณต้องเว้นคนตายไปด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกลียดแพรวพราวแค่ไหน คือมันมี อ่าเพจออกมาโพสต์บอกว่า หนึ่งวันแห่งความสูญเสียกับคำพูดต่ำตมที่ถูกตั้งคำถาม แล้วก็พูดต่ออีกว่าวันนี้เนี่ยแพรวพราวแสงทอง โพสต์ข้อความขอกำลังใจเนื่องในวันที่มีการแสดงพร้อมกับการสูญเสีย ครูสมุนไพรหรือว่าอาจารย์สมุนไพรที่เป็นอาจารย์สุดที่รักของแพรวพราวแสงทองค่ะ ยังมีการโพสต์ต่ออีกว่าซึ่งวันนี้เนี่ยมันเป็นวันแห่งความสูญเสีย เป็นวันแห่งความโศกเศร้าความอาลัยที่เธอเลือกที่จะแชร์ให้แฟนคลับได้รับรู้นั่นเอง แต่สิ่งที่สะเทือนใจมากๆไปกว่านั้นคือ มีคนบางกลุ่ม กับนำไปโพสต์นำโพสต์นั้นน่ะไปแขวนด่าในกลุ่มปิดพร้อมกับบิดเบือนว่าเธอ สร้างดราม่าเพื่อขายกลุ่ม มีการคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่ต่ำตมดูถูกและไร้หัวใจอย่างที่สุด ขอโทษนะคะ คนที่กำลังเผชิญความเศร้าเนี่ย สูญเสียคนสำคัญในชีวิต คนที่ยังต้องทำงานไปด้วย แล้วบอกต่ออีกว่ายืนอยู่บนเวทีต่อหน้าคนดู เขาไม่มีสิทธิ์แม้จะขอกำลังใจสักนิดเลย หรือ พูดต่อว่านี่ไม่ใช่การสร้างดราม่าแต่นี่คือชีวิตจริงของคนคนหนึ่งที่เจอทั้งงานและการสูญเสียในวันเดียวกัน และสิ่งที่น่าเศร้ายิ่งกว่าคือการเสียคนรักก็คือการถูกคนไม่รู้หัวใจเอาไปเหยียบย่ำ บอกว่าการกระทำแบบนี้เรียกว่าอคติ ที่รุนแรงกลายเป็นภัยทางความคิด การเอาโพสต์คนอื่นที่กำลังเศร้าไปแขวนด่าต่อ คือการบูลลี่ในรูปแบบหนึ่ง คำพูดที่ต่ำตมไม่ได้ทำให้คุณดูเก่งขึ้น แต่มันแค่สะท้อนจิตใจคุณว่าต่ำแค่ไหน บางครั้งเว้นได้ก็เว้นบางครั้งก็ดูบริบทก่อนก็ได้ แต่บางครั้งแค่เงียบ เป็นการให้เกียรติคน ที่กำลังเสียใจก็ยังดี อย่าปล่อยให้สังคมไทยกลายเป็นพื้นที่ที่ใครซื่อสัตย์กับความรู้สึกต้องโดนเหยียบย่ำและก็ปล่อยให้ความเกลียดโดยไร้เหตุผลกลายเป็นเรื่องปกติ วันนี้เป็นวันที่ใครบางคนเสียครูที่รักอาจารย์ที่รักและร่วมส่งกำลังใจให้กำลังใจเขาในช่วงที่ใจเขากำลังพัง มันสะท้อนคุณเป็นคนแบบไหนได้ชัดมากๆ โอ้โห คือกินใจมากๆเลยนะคะ ก็นี่แหละทุกคน มันเป็นวันที่เขาสูญเสีย แต่ได้มีการนำโพสต์ของเขาไปแขวนด่าในกลุ่มกลุ่มหนึ่งของคนกลุ่มหนึ่ง เป็นการเอาไปบูลลี่ความเสียใจ เป็นการบิดเบือนความรู้สึกบอกว่าแพรวพราวเนี่ยสร้างดราม่าขึ้นมาขอกำลังใจจากคนตุยเนี่ย เพื่อที่จะขายกลุ่มปิดของตนเองในวันนี้ โอ้โหทุกคน คือรับไม่ได้จริงๆ รับไม่ได้มากๆกับเรื่องนี้นะคะ มันกลายเป็นว่าการเกลียดชังโดยไม่ดูบริบทว่าคืออะไร การด่าโดยที่ไม่ดูกาลเทศะ ความคิดที่ต่ำตม คำพูดที่ต่ำตมนี้มันส่อถึงจิตใจของคุณเลยจริงๆค่ะ สำหรับคนที่เอาไปแขวนด่านะคะ ในที่นี้มันสะท้อนไปถึง ภาวะความเป็นอยู่แล้วก็จิตใจได้ชัดเจนมากๆแล้วหลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากให้สังคมไทยเนี่ยกลายเป็นสังคมที่ มีความเกลียดชังโดยที่ไม่ดูอะไรเลยกลายเป็นสังคมที่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติของคนไทยอย่าเอาสิ่งเหล่านี้ให้เกิดกับใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนี้เลยจริงๆค่ะซึ่งบางคอมเมนต์ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ฟาดแรงฉะแรงไปเลยบอกว่าบ่งบอกถึงชาติกำเนิดของคุณว่าเป็นแบบไหนจิตใจอำมหิตเกินที่จะเยียวยาเล่นกับความรู้สึกของคนที่สูญเสียเหยียบย่ำเขาเพื่ออะไรคนปกติธรรมดาสูญเสียความเสียใจไม่สามารถทำเรื่องที่เสแสร้งได้หรอกค่ะเสียใจคือเสียใจทุกข์คือทุกข์สุขคือสุข ฝากไว้ให้คิดเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง โอ้โหทุกคนมันแบบว่าเขาเสียใจแล้วเขาก็ต้องทำงานเนี่ยเขาก็ขอกำลังใจมันเป็นเรื่องปกติไหม แล้วก็บอกว่าบ่งบอกถึงความต่ำตมของบุคคลนั้นจริงๆจิตใจต่ำตมมักแยกแยะอะไรไม่เป็นจริงๆเศร้าใจจริงๆเกิดเป็นมนุษย์ได้ยังไงคนแบบนี้ นี่คือกระแสที่เข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆในด้านของจิตใจและความแย่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับแพรวพราวในวันนี้เนาะมันเกินกว่าสิ่งที่แบบว่าทุกคน เขาสูญเสียนะคะเขาสูญเสียเขาไม่ใช่แบบว่า คือด่าเรื่องอื่นด่าไปเลยแขวนเรื่องอื่นแขวนไปเลยเพราะว่าเจออยู่แล้วรับได้อยู่แล้วแล้วก็แต่เรื่องเนี้ยเชื่อว่าเพจไปด้วยกันเนี่ยต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะเขาน่าจะทนไม่ไหวแหละจากการที่เขาไปเห็นมาเขาถึงมีการออกมาโพสต์แบบนี้ก่อนหน้านี้เขาก็ไม่ค่อยออกมาฟาดเดือดแทนแพรวพราวนะคะแต่เขามาฟาดในครั้งนี้ถือว่าเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมของคนกลุ่มนี้มากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มที่โรคจิตเขาบอกแบบนี้นะ เอฟ ซี บอกว่าเป็นโรคจิตจิตใจทำด้วยอะไร ก็ถูกต้องค่ะแล้วต้องย้ำด้วยว่าคุณการที่คุณเนี่ยบ้างก็ประกาศตนเป็น เอฟ ซี คนนั้นคนนี้มันจะทำให้ตัวศิลปินที่คุณรักนั่นแหละแบบว่าดูดูแย่ไปด้วย คือส่งแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะถ้าคุณไม่ให้เกียรติคนอื่นคุณก็ให้เกียรติศิลปินที่คุณรักด้วยนะคะทุกคนก็ คอมเมนต์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาหรือว่าการวิพากษ์วิจารณ์การแขวนด่าในกลุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่ไปขอก้าวก่ายแต่เราจะมาพูดถึงในมุมมองของสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ต้องเจอค่ะแม้ในวันที่เธอเสียใจเธอก็ยังเจอเรื่องแบบนี้แม้ในวันที่เธอมีความสุขเธอก็ยังเจอเรื่องแบบนี้แม้ในวันที่เธอทุกข์หนักมากๆหรือวันที่เธอทำอะไรเธอเคลื่อนไหวไปไหนเธอก็เจอแต่เรื่องแบบนี้เชื่อว่าสักวันมันจะจบไปค่ะก็ถือว่าส่งกำลังใจให้ผู้หญิงด้วยกันนั่นแหละค่ะเราจะไม่ขอพูดเรื่องความผิดใดๆนะคะเราจะพูดถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นในวันนี้คือมันเกินไปจริงๆค่ะ